สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตรียมสร้างเรือนหอ ข่าวดีเสนาหอยเตรียมสร้างเรือนหอกับแฟนสาว แววข่าวดีเสนาหอยเตรียมสร้างเรือนหอกับแฟนสาว เรียกได้ว่าการปล่อยหัวใจให้มีสถานะโสดมานาน โลกก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูอีกครั้งสำหรับเสนาหอยเกียรติศักดิ์อุดมนาค โดยดาราหนุ่มได้ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับสาวสวยคนหนึ่งอยู่นามว่า เค้กส้ม โดยเขายังได้เผยเส้นทางความรักของตัวเองด้วยว่า พอสื่อที่ทำให้ก่อเกิดความรักครั้งนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเพื่อนรักตลอดกาลอย่างวิลลี่แม็กอินทอชนั่นเอง ทั้งนี้แฟนสาวนอกวงการแม้จะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานออกสื่อแต่ก็ยังรักหวานมั่นคง เพราะปัจจุบันเค้กส้มก็ช่วยเสนาหอย ดูแลวินฟาร์ม แต่อยู่ในส่วนการขาย ดูแลด้านการตลาดออนไลน์ทั้งใน IG ในไลน์ก็คอยประสานกับลูกค้าในสวน จึงไม่เคยเห็นเธอผ่านสื่อที่ไหน ล่าสุดเสนาหอยมีโอกาสออกมาพูดเปิดใจอีกครั้ง พร้อมด้วยเพื่อนสนิทอย่างบิลลี่ โดยเผยเรื่องเรือนหอ ซึ่งวิลลี่เล่าว่าผมรับโจทย์จากหอย เพราะหอยมีความฝัน ที่ของเขาหลังเซ็นทรัลอีสต์วิลล์มันส่งโจทย์มาเอาบ้านแบบไหน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แต่สระว่ายน้ำเป็นรูปน้ำเต้า เพื่อความมงคลของบ้าน อยากได้เรือนกระจกไว้ปลูกผัก ยังไม่พออยากมีคอกม้า ยังไม่พออยากจะตีเทนนิส ส่งรูปมาแต่ละอย่างให้เราออกแบบ พื้นที่ 200 ตารางวา จะใส่ทั้งหมด ภาพที่ส่งมาไม่พิจารณาให้ดีเลย ด้านเสนาหอยเสริมว่าจริงๆที่ตรงนี้เราซื้อมานานมากๆเกือบ 20 ปีสมัยตั้งบริษัทใหม่ๆ ยังไม่มีเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เลย เราคิดว่าซื้อไว้เราก็คิดว่าครึ่งหนึ่งปลูกผักอีกครึ่งหนึ่งน่าจะเป็นบ้านเรา มีความฝันตรงนั้นอยากมีสนามเทนนิสเรือนกระจก แล้วอยากจะมีสระว่ายน้ำ จริงๆมีคนถามว่าที่ขนาดนี้ตังเยอะใช่ไหม ผมต้องบอกเลย ผมไม่อยากให้ดูในบัญชีผมมาก ผมอยากจะเปิดเลย ผมมีตังในบัญชีเลี้ยงผมได้ตลอดชีวิต แต่ต้องตายพรุ่งนี้นะ เรียกได้ว่าสร้างเสียงหัวเราะได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว โดยเมื่อถามเสนาหอยว่า มั่นใจใช่ไหมว่าสาวเค้กส้มคนนี้คือคนที่ใช่ เธอเผยว่าแน่ใจครับ มั่นใจ เขาทำให้ผมนิ่งขึ้น เรื่องแบบนี้ แต่ก็ไม่แต่งยังไงก็ไม่แต่ง ก็อยู่ด้วยกันไปเลยยุคใหม่ ไม่ต้องแล้ว ถามวิลลี่จากประสบการณ์เขาบอกว่าหอยกำตัง3 ล้านไปนะ แล้วเอาไปให้เขาดีกว่า ก็คุยกับน้องเขาแล้วเขาโอเค จะมีพิธีภายในครอบครัวค่อยว่ากันให้บ้านเสร็จก่อน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์รูมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ